สวัสดีครับจากศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เรากำลังติดตั้งปั๊ม Handuro 1100 วัตต์ หรือรุ่นขนาด 1.5 แรงท่อ 2 นิ้วนะครับ บ่อที่กำลังรีวิวอยู่นี้คือ ลงปั๊มไปที่ 36 เมตรนะครับ 36 เมตรท่อน้ำออกจะเป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ ดูปริมาณน้ำนะครับท่อ 2 นิ้ว บ่อขนาด 6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูขนาดท่อนะครับ2 นิ้วนะครับ 2 นิ้ว สูบน้ำลงบ่อนะครับ ด้านหลังจะเป็นแผงโมโน half cut cell นะครับ 400 วัตต์ ของยี่ห้อซีราฟิล์มนะครับเทียวัน 4 แผง
อยู่ปูนรุ่น
นะครับ สายปั๊มก็เจ็บท่อนะครับร้อยสายมา
โอ้ไปจีนเต็มเลย
งาน control นะครับ control เป็น Handuro พร้อมเบรกเกอร์พร้อมกันฟ้านะครับ โครงสร้างเป็น galvanize นะครับ 4 เสา เบอร์ติดต่อศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับ 085-0150915 นะครับ ถ้าสนใจก็ โทรมาทักทายสอบถามได้ครับ
เก่าก็มาให้คุณ